สวัสดีครับ ร้านรับซ่อมเรือนไมล์ครับ วันนี้มี Toyota Vigo ครับ Prerunner ปี 2006 ครับ อาการเรือนไมล์เสีย ไฟ T-belt กระพริบแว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 บตัวเลขไม่ขึ้นนะครับ เข็มไม่ทำงานเลยสักจุดหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ลูกค้านัดไว้ 9 โมงเช้านะครับ มาตรงเวลาเป๊ะเลย โอเคครับเดี๋ยวช่างอ๋องจัดการให้ครับ เดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆเลยครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดเข็มออกมาแล้วนะครับ โอเค ไฟ T-belt ก็ยังกระพริบอยู่นะครับ แวบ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 อยู่นะ ตัวเลขก็ยังไม่ขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเรามาถอดแผ่นตัวเลข ถอดวงจรมันออกมา โอเคครับ เดี๋ยวดับสวิตช์ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวรับชมกันต่อเรื่อยๆเลยครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถอด วงจรมันออกมาแล้วเนาะ นี่ครับ เราก็เห็นไฟ T-belt กระพริบแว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 บอันนี้เราก็ตรวจสอบ โอเคครับ หลอดไฟทั้ง 8 ยังติดดีอยู่ครับ ไม่ต้องเสนอเปลี่ยนนะครับ แล้วเรามาจัดการให้ครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าเกือบแล้วครับ เกือบทำเองแล้ว เพราะเห็นใน YouTube เขาบอกว่าทำง่าย อะไรไม่แพง แต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ไอวงจรพวกนี้ครับ ถ้าถอดไม่ดีก็ลายปริ้น ขาดหมดเลยนะครับพอขาดหมดทีนี้ต่อกันยากว้าวุ่นเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ จริงๆมันไม่เสียนะครับ เนี่ยพวกนี้มันไม่เสียนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยุ่งเลยนะครับ ตัวนี้ 3-4 ตัวนี้ครับ ไม่เสียนะครับ เห็นใน YouTube เขาชอบสอนกันนะครับว่า ให้ถอดเปลี่ยนได้เลย 5 ตัวนี้หายแน่นอน ถ้าโชคดีก็หายนะครับ ถ้าโชคไม่ดีก็ วงจรเสียแน่นอนเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูครับ ที่ลูกค้าทำมาเองแล้ว พังนะครับ นี่ครับ อย่างอันนี้นะครับ เนี่ยลูกค้า ทำมาเองครับ พังครับ สรุปเนี่ยครับ ยังส่งมาแก้อยู่เลยครับ อันนี้อันที่1เนาะ นี่แล้วก็มีอีกอันที่2นี่ อันที่2นะครับ ดูนะครับ เนี่ยลูกค้าต่อมาเองนะครับ ไหม้ ดำเลยนะครับ เนี่ยครับ ไหม้ดำเลยนะครับ วงจรเรือนไมล์นี้ไม่ง่ายนะครับ มันเล็กนะครับ เนี่ย มันเล็กนะครับ ไหม้เสียหมดเลยนะครับ นี่ เนี่ยครับ ตัวอย่างผมมีให้ดูเยอะเลยนะครับ อันนี้ของนาวาร่าเหมือนกันครับ ลูกค้าไปซื้ออะไหล่มานะครับ เอามาทำเอง สรุปว่าพังนะครับ เสีย ส่งมาแก้อยู่นะครับ นี่ พ่อค้าขายอะไหล่ก็ยิ้มเลยนะครับ ได้เงินไปแล้ว ลูกค้านั่งเศร้า พังเองนะครับ สรุปทำไม่ได้ครับ พังเองครับ ต้องส่งหาช่าง โอเคครับ ถ้าอยากได้งานเนียนๆ คุณภาพเหนือมาตรฐาน จ่ายแล้วจบทีเดียวครับ ก็ติดต่อได้เลยครับ ช่างอ๋องนวมินทร์ครับ 088-222-3013 ครับ โอเคครับ เราขอจัดการเรือนไมล์อันนี้ให้ก่อนครับ พอดีลูกค้านั่งรอรับอยู่หน้าร้านเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อตอนที่แก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ลองให้ดู โอเคครับ เลขไมล์ขึ้นแล้ว ทีเบลไม่กระพริบแล้วนะครับ เราลองกดปุ่ม ODO ดูครับ ว่าปุ่มใช้งานได้ปกติหรือเปล่า โอเคครับ ปุ่มยังนิ่มใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวมาลองเข็มวัดรอบ เข็มวัดความเร็วดูครับ ว่าขึ้นปกติไหม โอเคครับผมกวาด smooth ดีครับ ไฟเตือนน้ำมันโหมดโชว์นี่ครับ นี่ ใช้ได้ครับ อันนี้ ส่วนใหญ่ที่ทำมาเองจะเจอว่าเข็มน้ำมันพอลูกลอยต่ำสุดไฟเตือนไม่โชว์นะครับ อันนี้คือช็อตนะครับ เสีย โอเคครับ นี่เดี๋ยวประกอบเสร็จลองที่รถให้ลูกค้าได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเข้า body มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการ recheck ครั้งสุดท้ายนะครับ โอเคครับ ใช้ได้ปกติเนาะ นี่ครับ ด้านหลังเราก็มีแปะสติกเกอร์รับประกันพร้อมเขียนวันที่ไว้เลยนะครับ เนี่ย 16 เดือน 2 ปี 68 ครับ อันนี้รับประกันนะครับ อันนี้ทุกชิ้นนะครับ เรามีแปะรับประกันไว้ให้หมดนะครับ โอเคครับ นี้ส่งงานได้เลยครับ สนใจซ่อมเรือนไมล์ก็ติดต่อได้เลยครับ 088-222-3013 ครับ ช่างอ๋องนวมินทร์ครับ กรุงเทพ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลถอดส่งมาก็ได้นะครับ inbox ที่อยู่หากันได้ LINE เฟซ Fanpage นะครับ สะดวกทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ